เอานำเลยเซียน
เอาเริ่มเลยจ้า
เอารัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเขียนหัวข้อไว้
ปากกา
ปากกาสีใหม่ๆมาสิ
ตามรัฐบาลไทยกับเซียนลุน
สีใหม่ๆว่าซั่น
ต่อด้วยรัฐบาลไทยด้วยครับ
เอาคือเปิดบ่ออกที่นี่เนี่ย
ของใหม่
มันใหม่จริงๆเป็นสละดังปิ้ง
ของใหม่บ่
ดึงกด
ดึง ดึงเออ
ผมกับซื้อใหม่บ่โอ้ออกอยู่
<laughs> ออกไม่หมาด
16เนาะ
วันที่16กพพี่น้องเขียนหัวข้อไว้เลย
รัฐบาลไทย
งวดที่ผ่านมากะ51ตรงๆนะพี่น้อง
ตรงคักตรงแน่เนาะ
ตรงคัก
เสี้ยนให้แจ็คสูตรมื้อนี่
สองสูตรคือเก่าน่ะแต่ว่าคัดออกมาให้แล้ว
เอาติ
เอามาร่วมใส่
โอ้
มันร่วม
เอาเฮ็ดเป็นสูตรรวม
ลงแผ่นเดียว เลย
เอาสูตรสองพลังรวมบวก
สูตรมัดร่วมวางสีรถไป
เออมัดรวม
มัดรวมมัดรวม
เราว่าเป็น
มานี่สูตร มัดร่วมแล้วร่วมเข้ากันแล้วตำไทย พี่น้องอย่าพาไปใส่เด้อ มันสิพลาดโอกาสได้มื้อนี้ รัฐบาลไทย แต่ว่ากับพี่น้องหลายช่องก็ไปแล้วล่ะทีมงานหลายท่านเนาะ เฮาก็รอเบิ่ง
บนล่างเด้อเป็นบนเป็นล่างน้ำเด้อ
บนล่างบ่เซียน
สูตรบนล่างเลย
บนบวกล่าง
บนล่างอยู่ในสูตรเดียวกัน
ให้บวก ให้บวกให้บวก
เป็นบนเป็นล่างน้ำกัน
เด่น3กับ4บ่เซียนมื้อนี้
แม่น 3กับ4เอา9กับ0ก็ได้ ตัวมันมากอดกัน
มันมี2อย่าง
แม่น
จะบอกว่าหลาย สองสูตร กันอยู่
สองสูตรนี่ร่วมกันแล้วมีเก้าหางกันบ่เซียน
แม่น
อุ้ยหน่อยๆแห้งหน่อยบัด สองพลังรวม มัดรวม
โอ้เขาเจ้าก็แล่นดูเนาะอยู่ทางนี่เนาะ
โทรศัพท์ไป
ของข่อยนี่ละ
อีของน้าน้อย
ของข่อยของข่อย
ของเซียนของเซียน
บ่
โทรมา ดังเลยที่ เบิ่งเอาใน
ปิดไว้
คลิปซะก่อน
ปิดเนี่ย
บอกคนก็ได้ตัว
เดี๋ยวปิดไว้ก่อน
ตอนนี้กำลังสิไปรัฐบาลไทยเด้อเซียนกำลังเขียนอยู่ครับพี่น้อง FC
งวดวังหันเข่าหาหนึ่ง
งวดที่ผ่านมา51ตรงๆครับ งวดนี้เซียนร่วมสูตรให้แล้วเก้าคู่เก้าหางครับ
จะเป็นงามเนาะบาดนี้เนาะ เก้า
ที่ 3
คู่เก้าหาง
มือนี้วันที่สาม
วันนี้วันที่ 3วันที่ออกคลิปนะครับ
แขนคัก
ลงวันที่ความที่ว่าปล่อยมือใดที่
พุ่นพุ่นปากพุ่น
สีแดงบ่
อืม
เขียนน้ำ
เงื่อนเดียวกัน
สีแดงไหม
โอ้สีแดง
สีแดงมาวงไหม
กาแดง วงกลม
ตำไทยเป็นใดเซียนมั่นใจบ่
ไต่กันว่าคือวังนึงกับซ้ำถือกล้วนแล้วนี่
อืม
แห้งคักบาดนี้พี่น้องซ้ำถือว่าสั่นเขียนไว้แล้ว
แต่มันคือเข่าสูตรคือวังหนึ่ง ซ้ำถือกล้วนแล้ว
ลึกแล้วพี่น้อง
ปานเปิดแท่ง
แม่น
แม่นปานตาเห็นผลตัวนี้
จะให้ล่อใส่หลักร้อย ล่อหลักร้อยเขาบอก
เจาะไว้แล้วยังแต่หลักลอยเนาะเซียนเนาะ
ล่อหลักร้อยเขาประกบนี่สี่หางนี่ สูตรเก่า
หลักร้อยนั่นมือใดเซียน
เขียน
จักสองสามมือก็ได้ดอก
โอเค
เขียนอันนี้
เพื่อนจะก็ไปจับเอาก็ได้
อืม
เขียนให้รถก็ได้ตัวเพราะว่าบ่ได้จับให้
อืมให้เพิ่น
เอา
หลักร้อย
เขียนให้เลย
ต้องไปจับเอา
จับเอง
หลักร้อยก็ให้พร้อมเลยมือนี้โอ้สุดยอด
มี 8มี 4
แปด สี่
มี0โอ้เข่าทา
เพิ่นไปเติมเอาบ่เซียน
คนไปจับใส่
ไปเติมเอา
ไป
เอา
ต้องไปจับใส่เอานี่จับใส่นี่
จับใส่เอง
อืม
เนี่ย
จับใส่ตัวเด่น
จับใส่ซุ้มขีดเส้นไว้นี่ นี่
โอ้คักคักคัก
เขียนแผ่นนี้อีกเขียนบ่เห็นกันหมดทุกคน
อืม
โอ้แอดมินบางคนได้หลักร้อยแล้วไปอาดลาดแล้วเด้อพี่น้องบ้าน
อาลาแล้วที <laughs> จับใส่เอารถ <laughs> มันเสี้ยนจับก็สิจับใส่หันละอันขีดใส่หันละก็ซ้ำให้ไปแล้วละว่าง่ายรถไป
ซ้ำว่าให้หมดแล้วเนาะแต่เพียงแต่
ซ้ำให้แล้วยังแต่ มา
บ่ประกอบคู่ให้
เสี้ยนให้จับเองว่าซั่นมี 8มี 4มี0
ประกอบให้จับเองมึงซะก่อน
ให้ลองจับลองเบิ่ง
หลักร้อย
มันสิมาถือกับเซียนบ่นะเนาะ
เนี่ย จำบอกการบ้านไปแล้วล่ะ จำบอกข้อสอบพุ่นละไป
จับใส่ตัวมีเครื่องหมายถูกที่
นักเรียนกศน
กศน
หลักร้อยมี8มี4มี0เด้อค่ะตำไทย
เสียงโทรศัพท์ก็รัวๆมาเรื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
หลักร้อยมี8มี4มี0เสี้ยนให้เอาไปจับเอง
บนล่าง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวดูพร้อมกัน แนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดที่ผ่านมา51ตรงๆนะครับ งวดนี้เซียนเด่นให้3กับ4นะครับ หรือ9กับ8ก็ได้เห็นบ่เซียน
9กับ0
โอ้9กับ0
แม่น
หรือ 9กับ 0
เลขวิ่งเลขวิ่งสำหรับเดี๋ยวไปวิ่ง ครับ
วิ่งตัวเดียวตัวใดก็เซียนให้วิ่งเลย
กันวิ่งเลยจี
ครับ
เรียกคันว่าสูตรนี้เนาะ จะเรียกเอา3ก็ได้หรือ4สิมาก็บ่จักคันมัก9กับ0นี่9กับ0นี่ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งแหละคือกัน
9 กับ0นี่ติ
แม่นมันเรียก หลักตัวนี้สูตรเติมแต่เก่ามันสิเป็นหลัก10แต่ว่าก็ออกสลับหลักได้คือเก่า อันนี้ก็เป็นหลักหน่วยแต่เก่ามัน
มันเป็นได้
เป็นได้
สิวิ่ง0วิ่ง9ก็ได้ หรือวิ่ง3วิ่ง 4 ก็ได้
แม่น 3 วิ่ง4 ก็ได้
มันมา2สูตรเนาะมันเป็น2สูตร แต่ว่าเซียนกระเด็นมาให้คือ3กับ4นั่นแหละเนาะ
แม่น
รัฐบาลไทยนะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง FC แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
เออ
บ่หลายแล้วเซียนเนาะเก้าหาง
แม่นรวมให้แล้ว
เป็นสูตรมัดรวม
มัดรวมแล้ว อันนี้ นะ ผมสุดท้ายกันนี่ละ
โค้งสุดท้ายกันนี้
ยังจะเอา อันนี้ละเอาหลักร้อยเข้าไปใส่นี่นี่คือว่า
เท่านั้น
ตอนนั้น
ใส่ตัวใดเนี่ยเซียน
ใส่3993ก็ได้4994มันก็ต้องกลับน้ำอยู่เล็กมันบ่ได้ปักหลักเนี่ย
จ้า
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง04 40 03 30นี่แหละซุมนี้ก็ซื้อ2ตัวติดไว้น้ำนี่มันเคยเฮ็ดเวียก
มันเคยลอยมาบ่เซียน
ไม่มันเฮ็ดเวียกหลายเที่ยแล้วสูตร กอดกัน
ครับ
มานำกัน
ตัวใดแน่ก็เซียน
43เตี้ย
ตัวใดแน่ก็เซียน
นี่ว่ะตัวเสียวหลักร้อยเขาใส่
แม่น
มี39 93มันก็ต้องกลับนำอยู่แล้วแม่นบ่
แม่น
49 03 04นี่แหละ ช่วงนี้ก็ซื้อ2ตัวติดไว้นี่บ่ต้องเอาหลักร้อยเข้าไปใส่ดอก
43กับ09นี่
แม่น
อ๋อจับเที่ยงเที่ยงให้เพิ่นให้ทั้งนี้แน่นี่
อย่างมาเซียน
เออนั่น
ข้ออย่างแล้ว
<laughs> ทั้งนั้นก็เอียงแล้ว
หมอบจ้องเอาเลือด FC แต่อยู่น้ำต้นไม้ยังแมบเบิ่งเลยเว้ยน้ำโพนมันน่ะ
หมอบซองหมอบซองทั้งรูปที่หา อันนี้บ่ได้รูปยากเนาะ
ไม่รวมยาก
เซียนเขียนให้เลย
มันอยากอยู่น้ำโพนมันเตี้ย
เอาพี่น้อง FC คักเลยที่เนาะ
เฮ็ดเป็นอยู่ดอกเตี้ยเนาะบวกหลักร้อยบวก อันนั้นแล้ว จับ
หลักร้อยมี 8กับ
บวกตัวจับ บวกตัวจับเข้าประกบพร้อมนะ
8 4 0
จุดขีดไว้ให้เอาหลักร้อยเข้าไปใส่รวดก็ซ้ำเฮ็ดถือกตัว ซ้ำบวกกันบ้านปานนั้นตัว
ขีดเอาแบบสบายใจโลดติ
หลักร้อยมีตัวใดแน่เซียน
มี8มี4มี0เขาสิกอดกันมาเมื่อจำนวนนี่3ตัวนี่
นั่นเด้ 80
8